สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่
วันนี้มาคุยถึงเรื่อง iPhone สิบเจ็ด Series
ครับ
มีอะไรบ้างครับเมย์
ก็เริ่ม
โค้งสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
โค้งสุดท้าย เพราะผมมองว่ามัน
หลุดอีกรอบ
มันเข้า product แล้วแหละ production แล้ว
ไม่ ไม่หลุดหรอกแต่ข้อมูลค่อนข้างที่จะเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตัวตาอ่า
แล้วคุณผู้ชมก็ถามว่า
เออ
แล้วทำไมไม่ทำสรุปทีเดียว เพราะ engage ดี
ใช่ก็เลยอยากได้ยอด
อ๋อ
อย่างนี้ พูดตรงเกินไป
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะถ่ายอีกนะครับ คือคลิปก่อนหน้าก็คือเราเหมือนมาเล่าข่าวลือเฉยๆว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ มันก็เลยดูเป็นแบบว่า
สเปะสปะ
เออเสสปะ แต่ว่า
ไม่ไม่สเปซสปาหรอก
เออ
แต่หมายถึงมันก็ตื่นเต้นตอนนั้น
ใช
อ่า
่
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยมันจะหลุดมากี่รอบ
คือตอนนี้รู้สึกว่ามันชัดขึ้น
ครับ ใช่ มันเริ่ม
อ่
ชัดก็
มีการทำ
า
เหมือนเดิมนั่นแหละกับคลิปที่แล้วนะครับ
กันจริง ใช่ จริงๆก็เหมือนเดิมแหละเอา
แต่แต่มันเหมือนมีสี
แต่ว่าเหมือนจะเอามาเทียบรุ่นปัจจุบันให้ดูด้วยนะครับว่าสเปคมันอัปเกรด
อ๋อสเปคอัปเกรดด้านไหน
ขึ้นจากไงบ้าง อ่า สรุปเป็นสเปคที่สำคัญไปเลยนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นเรามองขึ้นบนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะไรนะครับ มันไม่ใช่ไอ้กระดานอะไรนะ มันคือทีวีร้อยนิ้วอยู่ข้างหน้าเรา
ทีวี ใช่ครับที่ใช้รอยนี้เพราะว่าอยากได้
ครับ
backlight ด้วย
อ่า
ไม่ใช่
อยากได้แสงเป็นคนหิวคนหิวแสงว่างั้น
ดูหนังล้วนๆ
ก็ขนาดหน้าจอนะครับ คิดว่าจะมี สี่ ไซส์เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ก็คือ iPhone สิบเจ็ด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ iPhone สิบเจ็ด Air ที่มาแทนพัดก็จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดหก หรือ หกจุดเจ็ด
อืมประมาณนั้น
อ่าสิบเจ็ด Pro ก็จะ หกจุดสาม เหมือนเดิม แล้วก็สิบเจ็ด
ครับ
Pro Max หกจุดเก้า เหมือนเดิม มองง่ายๆ คือหน้าจอเนี่ย มองจากข้างหน้านะ ไม่ต่างเลย ขนาดใกล้เคียงกับของเดิมเลย
ครับ
มันจะแตกต่างกันที่ด้านหลังนะครับ สามรุ่นก็คือ
ใช่
iPhone เจ็ด Air รุ่นนี้นี่แอบน่าสนใจมากๆนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นข่าวลือ ผมมองว่ามันจะขายได้หรอ
อืม
เออ ด้วย Apple ที่ฉีกมาแบบดีไซน์แบบนี้
ขายได้ขายได้
แต่พอเอาไปเอามาพี่ลองดูภาพ render ที่เทียบกับรุ่นก่อนหน้า สี่ รุ่นอะรวมกัน ผมรู้สึกว่ามันสวยที่สุดเลยนะ มันกลายเป็นรุ่นที่ลงตัวที่สุดเลยในบรรดาทั้งหมด
เขาทำสีมาน่าซื้อด้วยแหละใช่ไหม
เนี่ย
ใช่
เขาทำสีมาน่าซื้อด้วย
การเล่น อะไรนะ เขาเรียกว่าการเล่นส่วนเว้าโค้งมันดูสมมาตรอะ
ความความเป็นเลขาคณิตของเขาอะนะเออเขาจัดวางได้แบบมันดูตื่นตาตื่นใจมันดูแปลกใหม่แบบไม่เราไม่เคยเห็น
ใช่
iPhone หน้าตาอย่างเงี้ย
ใช่
มันดูล้ำสมัยในแนวเหมือนเหมือนเราดูหนังเมื่อก่อนเราดูหนังวออีที่มันมีตัวนางเอกอะประมาณนั้นอะ
เออเออ
เออ
มันเป็นทันสมัยที่ที่จะบอกว่าไงดีอะมันสวยอะ
ใช่
ครับ ที่สำคัญเลยคือด้วยความบางของมัน มันบางกว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า เออีกนะ
ใช่
จากข่าวลือ ก็คือบางแค่ ห้าจุดห้า มิล
เทรน
ทั้งที่ Galaxy นี่ ห้าจุดแปด มิล
ใช่
บางกว่า
เทรนความบางกลับมาแล้วสินะ
เหมือน Oppo สมัยเมื่อก่อน
แล้วก็ แล้วก็ไปใส่
ใช่
สมัย R
เคสยู เอจี
ใช่
สิบ มิล นี่ใครทำเหรอ
จำได้สมัยเมื่อประมาณห้าหกปีหรือสิบปีที่แล้วเนาะที่พวก vivo แข่งกันทำบางอ่ะ
Oppo R นั่นแหละ
อ่าใช่แข่งกันทำบางประมาณนี้แหละห้าจุดห้าเนี่ยแหละอืม
อาร์ ไฟว์อะไรเงี้ย บางมาก
แต่ผมกังวลเรื่องการงอ เพราะว่า Apple จะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการงอในใน
เข้าใจแต่ถ้าเขาใช้กระจกผมว่ามันก็น่าจะค้ำจุนในส่วนนั้นได้
ที่ทำบางๆ แล้วก็รุ่นนี้จากข่าวลือจะใช้ไทเทเนียม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดบางแล้วงอจะเป็นอลูมิเนียมทั้งทั้งตัว
เอออลูมิเนียม
ใช่
ครับ แต่รุ่นนี้จากข่าวลือจะใช้ไทเทเนียมแค่รุ่นเดียวซึ่งก็ต้องรอดูนะครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าใช้รุ่นเดียวคือ สิบเจ็ด Air นอกนั้นจะเป็นอลูหมด
อลูหมด จะกลับมาใช้อลูมิเนียมหมด
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าจับสัญญาณไม่ดี
รักโลก
ก็แล้วแต่เขาจะบอกกันแหละ
ครับ
เทรนมันมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะฮะ
โอเค ซึ่งผมก็เลยมองว่า สิบเจ็ด Air น่าสนใจ น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยแหละ
ผมก็คิดอย่างนั้น
มันดูภาพลักษณ์ดีนะ
เออ
ใช่
ดูภาพลักษณ์ดี
ดูเป็นรุ่นใหม่ของใหม่อะไรเงี้ย คนที่ใช้ iPhone จริงๆผมมองว่าไม่ได้เน้นกล้องหรอก เพราะเน้นกล้องเขาเขาไปซื้อ
ไม่เน้น
vivo หมดละ
ใช่ถ้าคืออย่างหนึ่งที่ผมจับประเด็นได้ตอนที่เราโตขึ้นมาแล้วเรามองแบบกว้างๆคือ
ครับ
อย่างบางรุ่นเนี่ยเราเอา overall มันไว้ก่อนเพราะรูปมันไปแต่งได้
ใช่ ถูก
หรือแม้กระทั่งคนที่แบบเอ้ยมันมันมีงบเหลือเฟือก็พกกล้องไปตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าบางทีรูปจากโทรศัพท์มือถือมันก็แบบ
จริง
over process ไปมันไม่ได้ธรรมชาติมากนักอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
เงี้ยคนที่ชอบโทนที่มันเป็นลูกคุณหนูหรือว่าโทนที่มันแบบนุ่มนวลอะโทรศัพท์มันไม่ได้ถ่ายนุ่มนวลอะ
มันอยู่ในจุดที่ฮาร์ดแวร์กล้องอ่ะมันดีอยู่แล้ว มาแข่งกันที่ซอฟต์แวร์ของกล้องดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยมองว่ากล้องเดียวอ่ะ เอาจริงถ้าเราไม่ได้ถ่ายรูปมากมันก็เพียงพอ
กล้องมันจะทำอย่างอื่นได้ปะแบบรูรับแสงหรือว่าทำ ultra wide กว้างพิเศษเนี่ย
ไม่มี LiDAR เนาะไม่น่าจะมี LiDAR เพราะว่าเน้นความบาง
เพิ่มเผิมเป็นกล้องกว้างพิเศษนะตัวเดียว
ผมก็คิดอย่างนั้น ที่ผมเคยทำนายไว้ว่าจะเป็น
เออกล้อง
Ultra Wide หรือเปล่า
แต่มันอาจจะไม่ได้วายขนาดนั้นแบบไม่ได้วายแบบเท่า
อ่า
ultra wide อาจจะแบบวายไปหน่อยอ่ะ
อ่าให้ได้แบบ
เออ ให้มันกว้างหน่อย
ใช่
แล้วถ้าอยากถ่ายใกล้ก็ค่อยซูมเอาอะไรเงี้ย
ใช่ ประมาณนั้น
ผมเดาว่ามันใช้กล้อง iPhone หก อี สี่สิบแปด
หรอ
ใช่
แต่ว่ากล้องอย่างเงี้ยมันเหมือนการที่เราซื้ออินสตาไอ้ตรงไอ้เนี่ยมาแปะ
ครับ
สวยดีผมว่ามัน
ใช่ มันสวยนะ มันเหมือนมันเหมือน
เมื่อมันดูเหมือน
มัน
พวก
รถอะ
ลงตัว
ดูเหมือนอะไรสักอย่าง
มันเหมือนพวก Action Cam อะ
มันเลยกลายเป็นสินค้าแฟชั่นของ Apple ซึ่ง
ดีไซน์อะ จริง
Apple ก็เป็นสินค้าแฟชั่นอยู่แล้ว
ใช่
มันก็เลยยิ่งตอบโจทย์คนที่อยากได้สินค้าแฟชั่นที่เป็นมือถือของ Apple ไปเลย
ใช่
ก็ผมมองว่ารุ่นนี้น่าสนใจนะครับ iPhone สิบเจ็ด Air สเปคถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะ สิบหก พัทนะครับ
ครับ
สิ่งที่อัปเกรดมาแล้วไม่รู้ว่าให้ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ ก็คือจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่ามีข่าวลือแค่ทุกสำนักเลยนะว่ายังจะมา มากับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้ว
โปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
ใช่โปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
Always on Display ด้วย
รวมถึง iPhone สิบเจ็ด
บางห้าจุดห้า
ด้วย พี่นิวคลิปที่แล้วเถียงเป็น เก้าสิบ
ครับ
พี่แพมบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มาแล้ว
แต่ทุกสำนักก็บอก ร้อยยี่สิบ ใช่ไหม
ใช่
ผมก็
ผมก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่ามันค่อนข้างที่ต้องเปลี่ยนได้แล้ว
เริ่ม เริ่มเห็นด้วยใช่
เพราะว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ มันควรจะไปได้แล้ว
กล้องหน้าเป็น gen ใหม่ใช่ไหมยี่สิบสี่ล้านรุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยใช้กล้องหน้ายี่สิบสี่ล้าน
อืม
เหมือนกับ iPhone นี้ก็เปลี่ยนไปใหม่หมดเลยเนาะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนยกเซตเลยอะ
ครับ
ปกติถ้าเกิดว่ารุ่น สิบเจ็ด ซีรีส์ออกอ่ะ คนที่ใช้ สิบหก เราก็ยังอาจจะยังแนะนำว่า เอ้ย ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่เนี้ย
ใช่เพราะมันลากกันมาไง
แต่เนี้ยมันห่างแค่เจนเดียว แต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันน่าเปลี่ยนซะเหลือเกิน
เอาตัวเลขมาขาย
เออเนี่ยกลยุทธ์เขาไง
เอาตัวเลขมาอัพ
แล้วแต่ละรุ่นอ่ะจะมี
อืม
step คำว่าเพิ่มอีกนิดเดียวเอง เข้ามา
เออ นิด
ผ่อนต่างกันแค่เดือนละห้าร้อยได้ตัว Air เลยนะอย่างเงี้ยมันจะเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
เออ จิตวิทยาสูง
สุดท้ายก็ไป Pro Max จบ
ครับ
ในส่วนของดีไซน์นะครับ ก็อย่างที่เห็นตามข่าวลือเลย ผมมองว่าน่าจะประมาณนี้แหละ ไม่เปลี่ยนสีก็วัสดุแต่รูปลักษณ์ก็คือประมาณนี้เลยนะครับที่เปลี่ยนไปเลยก็คือ
อืม
สิบเจ็ด Air สิบเจ็ด Pro แล้วก็ สิบเจ็ด Pro Max เปลี่ยนตรงบริเวณด้านหลังกล้องนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นกล้องแนวยาวไปเลย
อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะมี
ตำแหน่งกล้องยังคงเดิม
คำนวณเดิม แต่ว่าไม่รู้ไปเพิ่มอะไรทำให้มันนูนขึ้นมาเยอะขนาดนั้น
อ่า เหรอ
อันนี้ต้องรอดูว่าเขาปรับฮาร์ดแวร์อะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับ คิดว่ากล้องน่าจะเป็น สี่สิบแปด ล้านหมดเลย ทั้งสามตัว
อืม
ตามข่าวลือนะ
อืม
อืม
สี่แปดล้านฟิวชั่น
ใช่
ก็เหมือนเดิมปะ
รุ่นก่อนมันจะเป็น สิบสอง ล้านที่กล้องซูม
อ๋อ
ใช่แต่ตอนนี้เป็น สี่สิบแปด ล้านหมดเลยนะครับ ครบเลนส์หลัก ultra wide tele
แล้วก็ Ultra Wide สิบสอง ล้านจะมีรุ่นเดียวคือ สิบเจ็ด Pro กับ Pro Max เป็น สี่สิบแปด
ใช่
ใช่ครับ
Ultra Wide คือ สี่สิบแปด ทุกเลนส์เอางี้ดีกว่า Pro กับ Pro Max คือ สี่สิบแปด ล้านเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide สี่สิบแปด ล้าน tele
อืม
ครับ
ก็ค่อนข้างใจปั้มเพราะว่า
เปลี่ยนครบแล้วอ่ะ
เปลี่ยนครบแล้วอ่ะซึ่งก่อนหน้า
อ่า
Apple จะชอบเว้นไปก่อนสักปีนึงปีนี้
เว้นทำไมอ่ะ
เปลี่ยนค่อยๆเพิ่ม
ค่อยๆเพิ่มทีละหน่อย
ก็เพิ่มทีละเลนไง
ให้ขายได้เออ
อืมทีละเลน
เออใช่
เหมือน Apple กับ Samsung เขาจะมาปีเดียวกันนะ คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเยอะ
อืม
เพราะเขารู้ว่า cycle มันจะหมดละ เหมือนรถอะเนาะ พอ สาม ปีไปปุ๊บก็ออก
ใช่
minor change มาให้แบบกระตุ้นตลาดเสร็จปุ๊บก็เพิ่มให้มันดี
อืม
พอเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยน
ครับ
new
เรื่องชิปประมวลผลนะครับ เอ สิบเจ็ด กับ เอ สิบเจ็ด Air เนี่ย น่าจะใช้ Apple เอ สิบเก้า แต่ว่าบางข่าวลือก็มองว่า เอ สิบเจ็ด เนี่ยจะใช้ชิปตัวเดิมอยู่ก็คือ เอ สิบแปดเพื่อทำราคาอะไรเงี้ย
อืม
แต่
อ่า
แต่อันนี้ยังยังไม่ confirm นะครับ แต่ว่าตัว สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยมากับ เอ สิบเก้า Pro มีความเป็นไปได้ที่มากับ เอ สิบเก้า Pro เหมือนรุ่นก่อนหน้าเลย
ครับ
นะครับ ก็คือแรงสุด ในส่วนของ แรม นะครับ ตัว iPhone สิบเจ็ด Air สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max ให้มาเลย สิบสอง กิกนะครับ ก็ถือว่ายกระดับแรมจาก
อืม
iPhone มาเยอะมาก
อืม
นะครับ ส่วน iPhone สิบเจ็ด ก็อยู่ที่ แปด กิก เหมือนรุ่นเดิม
ครับ ครับ
เป็นมาตรฐานของ iPhone ปัจจุบันและที่เปิดตัวหลังจากนี้จะต้องใช้ แปด กิก เพราะว่าจะต้องใช้ Apple เอ ไอ
โอ้ฉลาดมากเลยนะ
ที่ทรงคุณภาพ
ตัวเล็กสุด
ถ้ามัน
นั่นเอง
เขาอะ iPhone สิบเจ็ด เขาฉลาดมากเลย
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนี่เท่ากับ iPhone สิบเจ็ด นี่มันต่างกับแค่รุ่นก่อนแค่กล้องหน้าเหรอ
กล้องหน้าแล้วก็จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ผมเดานะ
ใช่ไหมแค่นั้นใช่ไหม
อืมเพราะว่าที่ผมบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันมา เพราะว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้ว
แล้วทำ อ่า แล้วทำราคาเท่าเดิม
ใช่
แต่แค่เนี้ยคนก็อยากเปลี่ยนแล้วเชื่อปะ
จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมว่าก็
เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆตัวเล็กอะ
ดีแล้วเออ
จริงจริง
คือบางทีคนที่ซื้อตัวเล็กอะมันถ้าคือคนบ้าสเปคอะเขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว
อืม
อืม
คนแบบไม่ใช้งานทั่วไปตัวเล็กสุดรุ่นใหม่ล่าสุดอะไรเงี้ย
ครับ
Apple กล้องหน้าก็เจนใหม่ auto focus หมดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำคอนเทนต์ได้แล้วอะกล้องเหลือๆ
จริง รุ่นมัดไอ้รุ่นเริ่มต้นกับรุ่น Air เลยนะ เลยกลายเป็นรุ่นที่น่าสนใจไปเลย
ครับ
เพราะราคาตัว สิบเจ็ด Air นะครับ ไม่น่าจะแพงไปกว่า สิบเจ็ด Pro ตามการคาดเดา เพราะว่าสเปคมันค่อนข้างที่จะเล็กกว่าอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะมันมาแทนพัด ส่วนชิป ห้าจี นะครับ ตัว iPhone สิบเจ็ด จะเป็น Qualcomm Modem นะครับ แต่ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยจะใช้เป็น Apple ซี วัน Modem ของ Apple เอง
ตัวเดียวเลยเหรอ
ใช่ เป็นชิปที่ใช้ใน iPhone สิบหกอี
สิบหกอี
ไม่รู้ว่าทำไมเป็นตัวเดียวที่ใช้เหมือนกัน อาจจะเน้น
อาจจะเป็นเพราะว่ามีกล้องเดียวหรือเปล่า
หรือเน้นในเรื่องดีไซน์อะไรไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนสิบหก อี ที่มีกล้องเดียวอะ
อืม ครับ
เลยได้ใส่ อาจจะเป็นตำแหน่งที่พอมันเหลือกล้องเดียวมันมีพื้นที่ในการวาง
แค่นั้น
หรือเปล่า
อืม
มันอาจจะเป็นโมเด็มที่ใหญ่มากก็ได้
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เอ้าก็ถ้าใส่สองกล้องมันใส่ไม่ได้อะ
เออว่ะ จริง
ก็เลยใส่ข้างเดียว
แล้วจับสัญญาณดีมากสิบหก อี อ่ะ
ก็ดีนะ แล้วก็ประหยัดแบตด้วย อันนี้สำคัญ
ก็ไม่เท่า vivo หรอก
เอา
เอาดีมากแล้ว ส่วนฟีเจอร์ชาร์จไวนะครับ ก็ถูกอัปเกรดมาเป็น สามสิบห้า วัตต์ แต่จริงๆมันประมาณนี้อยู่แล้ว
ก็ประมาณนี้อยู่แล้วประมาณนี้อยู่
อืม
นะที่น่าสนใจคือแบตเตอรี่น่าจะอึดขึ้นอีกแล้วมากกว่า
แล้วก็ อืมเพราะว่าชิปใหม่ทุกทุกครั้งก็อึดขึ้นทุกรอบ
ครับ
ครับ
อืม
Apple เป็นอย่างนี้ทุกรอบ
ก็สรุปสเปคนะครับของสี่รุ่นก็น่าจะประมาณนี้
ครับ
น่าจะไม่ทิ้งจากนี้มากแล้ว ทีนี้ผมมีคำถามว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ iPhone รุ่นเก่าของแต่ละรุ่นในนี้อยู่อะแล้วถ้ามันออกมาตามนี้จริง เป็นพี่พี่จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอยู่แล้ว
เปลี่ยนตัวไหน
เปลี่ยนเป็นตัวไหน
อ่า เปลี่ยนเป็นตัวไหนใช่ไหม
อย่างเริ่มแรก iPhone สิบหก ถ้าพี่ใช้ สิบหก อยู่ พี่จะเปลี่ยนเป็น สิบเจ็ด ไหม ในราคาที่ iPhone สิบหก ลดลงมา
เท่าเดิม
ลดสิ ตอนนี้มันก็ยังลด
อ๋อ
ด้วยความที่ต่างกันนะครับ ราคา
ไม่แต่คนที่ซื้อไปแล้วตอนเปิดตัวใหม่ๆที่ใช้อยู่ใช่ปะ
เอาคนที่ไม่ซื้อดีกว่า เราเลือกซื้อตอนที่ iPhone สิบหก ลดราคากับ iPhone สิบเจ็ด เปิดตัวใหม่
จะเลือก N ลบหนึ่งหรือจะเลือกตัวล่าสุด
ถูกต้อง ในราคาที่ต่างกัน
อ่า
ผมว่าหมื่นป่ะ
ต้องรอมันเปิดจริงอ่ะ ถ้ามันมีจอร้อยยี่สิบกล้องหน้าที่ดีกว่าเดิม
มันอาจจะมันอาจจะปรับราคาขึ้นก็ได้ใครจะรู้
อ่า
iPhone ชอบใช้วิธีเนี้ยใช้ชอบใช้วิธีว่า อ๋อ เพราะว่าเราเพิ่มสเปคจากเดิม มันเลยทำให้อัพราคาเพิ่มขึ้น
ผมไปซื้อ Pro Max Gen เก่า
เขาชอบเป็นอย่างเงี้ย
สิบหก Pro Max Gen เก่าเนาะ
ไม่ถ้าจะซื้อตัวล่าสุดอะ
เออ ก็จริง เพราะว่า iPhone ทั้งหมดที่เปิดมา ผมสนใจแค่ตัว Air
ใช่
Air กับ Pro Max Air น่าสนใจมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่ คือก่อนหน้า Apple จะมีตัวพิเศษออกมาแล้วมันดูเฉยๆ ตามยอดขายนะครับ แต่ว่าตัว
ครับ
Air เนี่ย รู้สึกว่าจากสเปคดูดูน่าสนใจมาก
อืม
อืม
ดูสวยดูลงตัวเลยแหละ
ผมชอบตรงที่ว่าถ้ามันเป็นไปตามตามรูปจริงๆเนี่ยนะ พอมันเป็นบาร์ยาวแล้วการเล่นสีตรงบาร์กับสีที่ตัวเครื่อง มันเล่นโทนสวยใช่
มันตัด อืม เนี่ย
มันโทนเข้มโทนอ่อนอย่างเงี้ย
คือสวยสุดแล้วอะ
เออ
สีทองก็สวย
มันดูสวยอะ
อยากให้มาตามความเป็นจริง
มันดูมีมิติอะเออ
สีมันสิบหกพัดเลย
มันเออ มันดูมีลูกเล่นอะ
สีเขียวอะอ๋อ
แล้วก็ดูเป็น iPhone รุ่นใหม่ด้วย
ใช่ ดูเท่ว่ะ ดูล้ำ
ซื้อ
แต่หลายคนจะบอกว่าเหมือนพิกเซลเลย
iPhone ก็น่าจะเป็นคนเขาเรียกว่านำทัพการใช้กล้องเดียวกลับคืนมาคนก็จะไปพัฒนากล้องเดียวใส่แบบอื่น
อืม
อืม
เพื่อให้ประหยัดพื้นที่แล้วก็มีลูกเล่นเกี่ยวกับกล้องเดียว
เออ
เพราะว่าถ้าคุณอยากเล่นกล้องคุณก็ไปตัวโปรจบ
ก็ใช่ ก็ใช่
อืม
แต่อันนี้
อ่า
เอาให้คนที่
ใช้ทั่วไป
ใช้ทั่วไป
เน้นบางเบาอ่า
ก็เพียงพอ
จอใหญ่จบแล้ว ตอบโจทย์แล้ว
ทุกวันนี้ผมเหมือนกัน ถ้าใช้ทั่วไปคือไม่ได้ถ้าไปเค้นถ่ายรูปผมก็ใช้แค่เลนส์หลักอะ
ครับ
ถ่ายจบ
ก็จริงนะ
อืม
งั้นเราไปซื้อแอร์กันเถอะ
แต่ ยี่สิบห้า เอ็ดอะมี Ultra Wide ด้วยนะ แต่เขาบอกมี Vapor Chamber Cooling นะ
ใช่ ไหมมา
iPhone สิบเจ็ด Pro
ใช่
ใหม่
อ่ะ
น่าจะเป็นแค่ตัวเดียวนะครับ
โอ้โห
ที่ใส่ Vapor มา
ใส่ตัวไหน
สิบเจ็ด Pro Max
จบเจ็ด Pro Max
โอ้ก็ให้เขาเหอะ
อืม
เพื่อที่จะลดข้อกังขาเรื่องความร้อนได้สักที
ความร้อน ครับ
ถ้าใส่มาจริงนะ
ครับ
แต่เขาจะยอมใส่มาเหรอ ถ้าใส่น่าจะใส่มานานแล้วไง ผมก็เลย
ผมว่าใส่ครับ
ยอมใส่
แล้วผมว่า Apple เขาเขาจะทำให้คนที่ใช้ Pro Max อะเปลี่ยนอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
แต่แต่อย่างผมถ้าใช้ สิบห้า Pro Max อยู่ผมไป สิบเจ็ด Pro Max นะ
พี่โอ้โหเปลี่ยนเลย สิบห้า Pro Max ร้อน
อืมถ้าข้ามข้ามสองเจน
ร้อนร้อนสิบห้า
นั่นแหละ
Pro Max แต่กล้องมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากอะ
มี Dual Video Record ด้วยเหรอ
อ่าใช่
อ๋อ สิบเจ็ด Air มีลำโพงตัวเดียว
ฮะ
นี่ Single Speaker
จริงปะเนี่ย
นี้ ต้องต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันมาจริงไหม
นอกนั้นจะเป็นลำโพงคู่หมดเลยนะครับ
เหมือนโดน nerf เลยอ่ะ
ไม่ อันนี้คือสเปคหลุดไง
มันต้องมีข้อแต่เดี๋ยวพี่ต้องมีข้อ
อ๋อ
A <laughs> มันต้องมีข้อ A ของ Apple
ทำไมอ่ะมันบางแล้วมันยัดลำโพงไม่ได้หรือไง
ข้างล่างน่าจะยัดไม่ได้ยัดได้ข้างบนจะไม่ได้
มันมันใช้ชิป ซี วัน ไง มันก็เลยยัดลำโพงได้แค่นี้
โอ้โห แหมมากินกันนะ เออ
อืมแต่ Air ผมผมชอบ Air
ผมก็ชอบครับ
รอดูราคาเลยว่าถ้าตั้งราคาแพงกว่าตัว สิบเจ็ด Pro ผมว่าไม่น่าจะนิยมเท่าไหร่ แต่ถ้าราคามาแทนตัวพัดผมว่าคนคนสนใจ Air เยอะ
เท่าไหร่ตัวแทนตัวพันนี่เท่าไหร่
สามหมื่น
สามต้น
สาม ตัวพัดสามปลายปะ
สามต้น
เพราะว่าตัวธรรมดา
สามหกป่ะ
ตัวธรรมดามันสอง เอ้ย
สองสองปลายแล้วอะสอง
ตัวพาร์ทมันสามหก
ใช่ไหม
เก้า
เก้า
อืม
เออ
สามกลาง
เออ ใช่ใช่สามกลางสามปลาย
ถ้าสามกลางผมว่าน่าน่าสนใจ ถ้ามาแทนตัวพัดได้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสรุปเปรียบเทียบ iPhone ทั้ง สี่ รุ่นนะครับ เทียบกับรุ่นเดิมด้วยนะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปรอดูตอนเปิดตัวจริงๆ ว่าสเปคจะมาตามนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มาลบคลิปนี้ก็จะหายไป ลบทิ้ง
ก็ไม่รู้อ่ะ ถ้ามันบาร์จริงๆก็ Fuser มันก็รองรับหมดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สามห้าวัตต์อะไรมันก็เล่นได้หมดอ่ะ
เปล่าเราแค่อัดคลิปว่าฟิวเซอร์
เพราะว่าได้ลองแล้วเหรอ
อ้าว
รองรับโอแค่นี้เอง
รองรับ โอ้
โปรโตคอลเขา
เพราะเขาไม่แถมหัวชาร์จอยู่แล้ว Apple อ่ะ
จริง
ใช่เพื่อเผลอกล่องอะบางแค่นี้เอง
อืม
สิบเจ็ด Air
เออ
<laughs> ประหยัดค่าขนส่ง เพราะเขาส่งด่วนไง
เห็นข่าวลือว่าเขาจะไม่แถมสาย แต่ไม่น่าใช่รุ่นนี้นะ ไม่แถมสายเปลี่ยนใช้
ผมว่าหุ้นขึ้นแน่นอน
MagSafe
แค่ยูทูบเบอร์ซื้อไปรีวิวก็กระจุยแล้ว
ตัวไหนตัว Air เหรอพี่
ใช่ แล้วก็คืนภายใน สิบสี่ วัน
จริงเหรอพี่ทำอยู่
อ๋อ
ไม่
ทุกสีด้วยนะ
ช่องอื่นเขาทำ
อ๋อ
นั่นแหละครับ ก็ซื้อ Fuser กับสาย ถ้าเขาจะตัดสายก็มาซื้อสายที่นี่ เออ จะตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตก็แล้วแต่
พี่จิบปิดให้หน่อย
ดู
สวัสดีครับ
<laughs> ปิดจริงๆเว้ย